ปาล์มเบิ่งจักไร่ก่อนนะ
FC มาจากศรีธาตุอุดรนะครับ <laughs> มาเบิ่งปาล์มนะครับ อย่างเลาะเบิ่ง
2 ปีติ
2 ปีครับ อย่างเลาะเบิ่งครับ กระสอบขี้ไก่นะครับนะ นั่นครับ
คันส่ำนี้แล้วคือเป็นสอบแล้วติ
คือเป็นสอบลวด อายุ 2 ปีแล้วครับผม คือเป็นสอบเลย
รุ่นนี้ยังได้ฉีดยาบ่
รุ่นนี้บ่ฉีดยา อันนี้นี่เกินปีหนึ่งก็ไม่ได้ฉีดแล้วครับ
มันก็แข็งแรงกว่าเก่า
เออ มันก็แข็งแรงกว่าเก่า
จับมาแล้วติ แล้วแต่มันสิหล่น มีหล่นแม่นบ่นี่
ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติมัน อย่าไปซีเรียสมัน จริงๆ ตามหลักวิชาการก็เขาเฮือทิ่มซ้ำ เออ
เออ มีแค่มันจับเลย
เออ แม่น อันนี้ว่า โอ้ เฮาปล่อยไว้เบิ่งมันก็บางเทื่อตกแล้งเมื่อกี้มันก็สลัดลุทิ่มเนี่ยนะครับ ปล่อยไว้ดูเล่น สักนี่ล่ะ เริ่มๆ แล้วก็เริ่มฝนลง เผื่อมันธาตุอาหารมันใบดำใบเผื่อแล้วนี่ก็สามารถที่จะขายได้ ผมคิดว่านะ อีกสัก 5-6 เดือนนี่นะ มันก็คือเรามีได้สลัดลุทิ่มแล้ว
ก็สิเกิดรายได้เราได้นี่เนาะ
แม่นครับ 2 ปีกับอีก 1 เดือนครับ ยังไปเบิ่งข้างบนก็ได้ เผื่อได้มาแล้ว อุตส่าห์มาแต่ไกล มาเอาพันธุ์ปาล์มซีหราดเอลิท
แกบดำเพื่อมันเป็น
บำรุงครับ บำรุงดิน ถ้าดินเฮาเหลวกะ เฮาก็เสิร์ฟอินทรีย์วัตถุ ถ้าทางพุ้นกะขี้อ้อยขี้เผือแล้วมันดี ใส่ไปเลยครับ ปาล์มมันกินจุ ปาล์มมันกินจุเฮา
คือว่ามียานปุ๋ยบ่เถาะ
บ่ บ่
มีได้คำว่าโพดติ
บ่มีคำว่าโพด ปาล์มนี่ ใส่ไปโลด บัดนี้มันบ่มีเงินซื้อปุ๋ยแล้ว เฮาก็อาศัยสร้างอินทรีย์วัตถุของมันนะ แล้วก็เฮาก็ฉีด มีเนี่ยมันฉีดนี่ราดน้ำหมักไปเลยนะครับผม
หมักทุกอย่างแม่นบ่
หมักขี้ไก่เด้ของผมโดยหลักนี่หมักขี้ไก่
ขี้ไก่นี่หมักแบบเลยครับ สูตร
สูตรก็ง่ายๆ เอาสูตรเบสิกก็คือสามอย่าง น้ำเปล่า น้ำเปล่าแล้วก็กากน้ำตาล แล้วก็ขี้ไก่ สมมุติว่ามีถัง 150 ลิตรนี่เนาะ เราก็ใส่ขี้ไก่หนึ่งกระสอบนี่ กระสอบแบบนี้นี่
ขี้ไก่แกบบ่นี่
ขี้ไก่แกบเนี่ย กระสอบแบบนี้นี่ ขี้ไก่แกบนี่ ใส่กระสอบแบบนี้เลย ใส่ทั้งกระสอบเลย น้ำเปล่าก็ใส่ขี้ไก่ไปก่อนในถัง 150 ลิตร แล้วก็ใส่กากน้ำตาล กากน้ำตาล 10 ถึง 12 กิโล ใครมีตังค์ก็ 15 กิโลยิ่งดี แล้วก็เติมน้ำให้ได้ 80% ของถัง เก็บไว้เดือนหนึ่ง จุลินทรีย์มันเกิดขึ้นเอง แล้วก็เอามาราดนะครับ เอามาราดเท่านี้ละ นี่แหละครับ
ราดนี่คือราดรอบโคนบ่
ถ้าต้น
ฉีดพ่นต้นได้
บ่ต้องฉีด มันเหมย ถ้าอันราดไปซื้อ ถ้าต้นน้อยเนาะ ต้นอายุ 1 ปี ไม่เกิน 1 ปีเนี่ย ใส่สักไม่เกินลิตรหนึ่ง แต่ถ้าปีกว่าขึ้นไปใส่ต้นละ 2 ลิตรโลด เนี่ยผม 2-3 เดือนใส่ทีนึงเนี่ย
ราดรอบโคน
ใส่ต้นละ 2 ลิตรราด
ตัวนี้เนี่ย
ไม่รอบแล้วจากเลยเหรอ เดี๋ยวมันก็ไปเอง <laughs> เอาง่ายเอาเร็วไว้
เชื่อน้ำบ่
นั่นแหละไม่ได้เหอะโชคดีแถวนี้มันมีชลประทานนึงแต่เขาก็ปล่อยมาเป็นจังหวะนะเขาก็ปล่อยลงแต่ตัวนี้มันมีน้ำแต่มันต่ำอยู่แล้วเนาะมันรากมันอาจจะไปถึงอยู่นะครับ
โอ้นี่มันเป็นน้อง
มันต่ำมากปลูกอะไรก็ไม่ได้ตรงนี้นะเป็นที่ห้วยที่ต่ำ ผมก็เลยจ้างแมคโครมายกร่อง 2-3 ปีที่แล้วนะ3 ปีที่แล้วนะ ป้าบอนนะครับเนี่ยเฮ็ดยังไม่ได้
ป้าบอนนิ่งๆเป็นจะหาประกัดได้เนาะครับ
โอ้ปลาเยี่ยนเนี่ยเนาะปลาไหลนี่เพิ่งเอาอยู่นี่นี่
อะไรเนี่ยสุดยอดตรงนี้เลย เป็นที่เจ้าของเลยบ่ครับป่าน
<laughs> ครับที่เจ้าของฟังพุ้นกับแมนเนี่ยป่ายังเขียวสุมอยู่
คนที่หลายเนาะพ่อแม่ที่เท่านั้นเนาะ
ครับที่อันเขาเรียกว่าที่มรดกบ่ที่อันไป
เอาสปาสีเอา
ครับก็ดี
มีเรื่องมือสีนี่น้องผู้เฒ่าตะกี้เอาสปาสีเอาฮอดพูนฮอดพี่เลยได้
แมนแล้ว แมน แทบจะบ่ค่อยมีขาไปเลยละงูควายและเอาแต่เก่า
แม่นไปฮอดผู้บอก
ครับแม่นครับผม
ป้ายางนี่ก็แม่น
ปลายางนี่ก็แมนครับปลายางนี่ก็แมน
โอ้สวรรค์ที่หลายที่
นี่ปลาบ่อน ก็ ครับ
ลอกหลังมันจะ
ผู้อันผู้ปามไว้เพราะว่าเฮาบ่มีเวลาหน่อยเนาะ
แม่น
เฮาบ่ค่อยมีเวลาเฮาก็อันนี้
ได้หลายสาย
เนี่ยอันนี้ก็เดี๋ยวสิกระซับได้นะครับอันนี้ก็ได้ สักหน่อยกระซับได้แล้ว
เขาบอกว่าพันธุ์นี้มันสลายน้อยบ่
ว่า ทลาย กลางน้อย ไอ้กลางไปหาเล็ก
ตัวนี้
ไม่แล้วก็มันได้ดก ทลายมันนะ
แต่ว่าต้นนึงนี่มันสิดกแล้วนี่แหละ
โอ้ดกนี่แหละตามที่เห็นนี่แหละ
เดี๋ยวนี้ท่านไปเทียบเสสายพันธุ์ที่สลายหลายสลายใหญ่ๆ
ถ้า กาสลีต่อปีกับพ่อปันเดียวถ้าเป็นพันธุ์แท้เนี่ย
สี
สูสีสูสีสูสีอยู่ที่เราชอบ แต่ที่สำคัญคือบ้านเราเนี่ยมัน เป็นแล้งเนาะแล้งก็แล้งนานมันจะต้องพันธุ์ที่ทนแล้ง แบบนี้แหละดี
โอ้ตัวนี้ทนกว่า
ทนแล้งครับ
คำว่าทนแล้งนี่คือหน้าแล้งมันอาจติดรูติดเปิดดีกว่าสายพันธุ์พวกนั้น
แม้นหน้าแล้งมันติดลูกติดดีมันมีแม้นว่า มันจริงๆมันก็ได้เบิดละป่ามันทนเบิดแต่ว่าคำว่าทนแล้งก็คือว่า มันติดลูกได้แล้งๆมันก็ยังติดลูกได้
ก็เห็นเขาปูน้ำบ้านเขาเจ้ากับปูหลายเรื่องสิแบ่งสายพันธุ์เถอะละ มันเป็นสไลด์เบ้าไหม
<laughs> ตัวผู้
สไลด์เบ้านี่เต็มเลยที่เราได้สไลด์ได้จับอยู่จัก2 อัน 3 อันเนี่ย แต่ละต้นน่ะเลยให้มันเป็นสไลด์เบ้านะ เพราะว่าเขาเจ้าปู
<laughs> ตัวผู้ดอกตัวผู้ ดอกตัวผู้เนาะก็
แต่ว่ามันคือจับอยู่นะแต่มันจับมีหลายจับอยู่2 3 4อย่างนี้
เออครับนั่นแหละ
หรือให้มันละเป็นอันเบ้านะอันเบ้านี่คือว่ามันเป็นตัวผู้ป่ะ
เป็นตัวผู้ครับพันธุ์บางเทื่อเดี๋ยวนี้70-80% อีสานบ้านเฮานี่ พันธุ์ปาล์มปลอมหลายครับมันก็สิคือเป็นคือว่าเอาหั่นละ
แต่ว่ามันเป็นส้มเป็นที่เขาเจ้าปลูกมาเป็น10 ปีแล้วเลย
ครับแต่เก่าก็บ่ได้มีความรู้เนาะเอาพันธุ์เพิ่มมาก็ได้
หน้าตอนนั้นจัก เขาเจ้าเอาแรงมาแต่กระเลือนะแรงพัน
แม่นครับ บ่ได้เพื่อความสำคัญ
จักได้ใบรับรองบ่หรอนะ
บ่ได้เพื่อสร้างความสำคัญกับสายพันธุ์นะ
นี่ อะไรเห็นเขาเจ้าตั้งขายเขาไปซื้อรถนี่
ครับมันก็ต้อง ขาดความรู้ตัวนี้เนาะต้องเน้นสายพันธุ์ที่คือว่าล่ะแรงๆยังจับลูกเนาะดีกว่า ลูกใหญ่ลูกเล็กจริงๆมันก็อยู่ที่เราบำรุง นะครับผม ไอ อยู่ที่เผื่อนะอัตราต่อไร่ต่อปีมากกว่า ครับ แต่พันธุ์นี้เนี่ย พันธุ์เล็กไปหากลาง ไม่มีหรอกไซส์ 50 กิโลแบบนี้ <laughs> เต็มที่ก็คง
แม่น
20 กว่า 30 อยู่ประมาณนั้น
ใหญ่แล้วครับมันฮอด 20
ซีหราดเนี่ย ครับ อยู่ประมาณนี้
ตามความรู้สึกผมถ้าคนที่ปลูกได้นี่คืออ้ายเป็นคนเฮ็ดนี่ซับขายนี่อ้ายจะได้จัก15ถึง20กิโลนี่ อ้ายสิโยนขึ้นรถอ้ายแล้วกิ้งเอาเลยก็สิง่าย
มัน 20 กิโลมันง่าย เจอ 50 60 กิโลแบบ
แม่นเราเห็นตามคลิปที่เขาเจ้าเอามานี่โอ้ยซ้ำพี่ รุ่นได้ซับสองคนโยนมันก็สิ
<laughs> บ่ไหวได้แบบนั้นทรมาน
หนักหนาสาหัส อืม
<laughs> 50 60 กิโล
แต่ว่าเฉลี่ยต่อไร่ต่อปีก็มีหนีเดียวแล้วติ
บ่หนีเดียวครับบ่หนีเดียว แต่ละสายพันธุ์เนี่ยอยู่ที่ถวายเป็นสายพันธุ์แท้กับเลือกสายพันธุ์ที่ ความชื้นสัมผัสทนน้อยๆแห้งแล้งมันก็ยังให้ลูกคือว่าแหละครับ ภาคอีสานเราต้องเน้นตรงนั้น แต่มันก็มีหลายพันธุ์อยู่เด้
อืม
ก็เบิ่งนั่นแหละในศึกษาเบิ่งไปก็มาตัวละเองขาย ซีหราดเองทั้งขายเองทั้งปลูกเอง
มีหลาย มันหลายอย่างถ้าเรามีมาเองเราก็มีรู้จักเพราะว่า
ครับ
มันได้รุ่นน้องคนหนึงซื้อไปบางหันเบี้ยสูงจังซี่น่ะ
ครับ
ราคาส่ำเดียวนี่ล่ะจักซื้อกันเลยดอกมีถาม บัดนี้ที่จังเฮามาเห็นเนาะที่เฮามาเอาบัดค่านี้เห็นน่ะเอ้า
<laughs> ครับ
มันคือน้อยแท้
<laughs> เดี๋ยวก็ใหญ่ข้าวเดี๋ยว
อืม ก็เลย
บ่ต้องตกใจ
ก็เลยฟังมาแล้วสายพันธุ์นี้มันตั้งส่ำนี้บ่ ยัง
บ่ใหญ่กว่านี้ก็มีก็อยู่ที่
เลี้ยงถึงก็ใหญ่คือเก่าเนาะ
เลี้ยง เลี้ยงเฮืองก็ใหญ่ไปว่างไว้จักเดือนนึงก็โอ้ยไปนั่นแหละครับ
แต่ว่าเราไปนี่แม่นเราจะปลูกก็ปลูกเลย
ปลูกได้เลยครับปลูกได้เลยบ่มีปัญหา
แล้วเราใจเย็นเราจะเลี้ยงก็เลี้ยงมันบ่
บ่จำเป็นมันหะทะลุถุงไปละบ่ต้องไป้
โอ หามันซอดแล้ว
เต็มถุงแล้ว
เอาลงให้มัน
<laughs> 6 เดือนนะครับ
ติดให้มันติดให้มัน
ติดก็ใหญ่ไว
อันนั้นไปเลย
แม่นครับ อายุมันได้แล้ว 6-7เดือน
ได้รองพื้นบ่บัดนี้
ห้องพื้นปุ๋ยขาวปูนขาวก็ได้ครับสักกำหนึ่ง
อืม
กำลังดีโดโลมงโดโลไม้นะปูนขาวไปนะครับ
ต้นไม้อืม ปุ๋ยเดี๋ยวบัดนี้เราต้อง
ปุ๋ยผมว่าอย่าเพิ่งรีบใส่ก็ได้ครับ
ให้มันติดซะก่อนมันบ่
ครับให้มันติดจักหน่อยให้มัน
ติดนี่คือเราเบิ่งซื่อๆมันทอดยอด
ตั้งตัว จักอาทิตย์นะครับทอดยอด ถ้าเป็นไปได้ก็ นั่นแหละครับเสื้อขึ้นเผื่อบ่ออกอะ2577นั่นนะสักซ้อนนึงก็ได้
เก็บต่อต้น
ได้ซื้อหลายเด้ซ้อนน้อยเอานี่ คลุกเคล้าไปถ้ามันหน้าฝนครับบ่มีปัญหา
อืม
จังซื้อผ่านไปจากอาทิตย์จังซื้อก็ได้ครับ บ่อย่าให้ใจร้อนนะครับเฮาสิรู้จักเองดอก ถ้ามีขี้ไก่แกบก็ซื้อมัน
ที่ไก่เจี๊ยบนี่ก็
ขี้ไก่เก่าๆนะครับ
มันตั้งปุ๊บมันก็ได้ปั๊บเลย
เออแต่ว่าอย่าเพิ่งใส่เด้
<laughs>
ต้องเก็บไว้เป็นเดือนพุ่นเด้
โอ้มันถึง
ถ้ามันความร้อนมันอันนั้นก่อนนี่ปัญหาของคนที่ว่าโอ้ซื้อขี้ไก่ก่อนนะซื้อขี้ไก่พอตายมันความร้อน
อืม
ครับ
แล้วก็ที่เธองามเธอที่ซื้อหลายหลายที่
นั่นน่ะ <laughs> ต้องค่อยๆครับต้องค่อยๆมีเผื่อกระโทรมาถาม ค่อยๆเฮ็ดไป
ถังนี่นี่มัก
เออถังน้ำหมักทั้งหมดนี่น้ำหมัก
ไว้เป็นเดือนเมื่อ
สูตรพื้นฐานครับอันนี้หมักเป็นโอ้เป็นปีแห่งดีครับ
ก็ลด